วันนี้นะคะ เอฟ ซี แอดมาติดตามเลขของช่างกุหลาบ เพราะว่าช่างกุหลาบบอกว่าฝันเห็นแม่ตะเคียนทองอุไรนะคะ ได้ไปกราบขอพรท่าน ท่านมีตัวเลขให้ด้วยนะคะเอฟ
ครับ
ซี เลขที่ช่างให้งวดนี้เป็นเลขที่น่าสนใจ ฝันในคืนวันไหนคะ
วันพระ
วันพระวันที่
ที่
สอง
สองครับ
ตุลา
ครับ
แม่มาบอกตรงๆเลย
ครับ มาบอกครับ
ค่ะ บอกว่าให้ซื้อเลข
ซื้อเลข
เอฟ ซี นะคะ วันนี้แอดมาติดตามช่างกุหลาบนะคะ
สวัสดีครับ
เพราะว่าบอกว่าคนมีฝันวันนี้ช่างได้ฝันถึงแม่ตะเคียนทอง
ครับ
แม่ตะเคียนทองอุไรหรือเปล่า
ครับ
ค่ะ มาเล่าความฝันให้ เอฟ ซี ฟังนะคะ วันนี้ช่างกุหลาบฝันว่ายังไงเอ่ย
ฝันว่า ไปที่มาแต่บ้านเนาะมาจุดธูปที่แม่ตะกนเทียนครับเสา
มามาจากบ้านแล้วมาจุดธูปที่เสาแม่ตะเคียนทองอุไร
ครับ ครับ
อ่า
ก็ได้
มาไหว้จุดธูปแล้วก็จุดธูป
มาไหว้ เป็นวันวันพระครับ
อืมจุดธูปวันพระ
ครับวันพระ
ในความฝันหรือในความเป็นจริงครับ
ความความฝันครับ
ความฝัน ฝันแล้วก็มาไหว้แม่ตะเคียนทองอุไร
ครับ
แล้วก็จุดธูป
ครับ
แล้วก็อะไรอีกเนาะ
แล้วก็ได้ไปที่ทำงานครับ
แล้วจุดธูปขอพรแล้วก็ไปทำงานในความฝัน
ครับ ความฝันครับ
อืมอืม
ก็ไปทำงานอยู่ที่บ้านนะครับ บ้าน
บ้านหัวหน้า
แม่ ชื่อแม่แม่นบครับ
อืม
แม่นบบุญบุญอุ่นครับ
บ้านแม่น้ำอุ่นๆไกลไหมไกลไกลจากที่ทำงานไหม
ครับ ก็ได้ไปทำ ก็ไกลครับสอง
อืม
ร้อยกว่ากิโลครับ
สองร้อย
ครับ
โอ้
เส้นทางไปครับ
ในความฝันใช่ไหม
ครับ
อ๋อแบบฝันว่า ไปไหว้แม่ตะเคียนแล้วจุดธูปบอกแม่ตะเคียนแล้วก็ไปทำงานที่บ้านนะประมาณสองร้อยกว่ากิโล
ครับ
อ๋อแล้วทำไงอีกเนาะ
ก็ เส้นทางไปมาก็สะดวกครับ
อ่า
ก็ไม่มีฟ้าฝนอะไรครับ
อืม
ก็ได้ไปที่ทำงานบริบริเวณครับ
อืม
ก็ได้ไปกวดตัดต้นไม้ต้นอะไรครับ
ไป ครับ
ปรับพื้นที่ครับกับหัวหน้ากับช่างจรวดครับ
อืม
แล้วก็ช่างรัดครับช่างกุหลาบครับสามคนครับ
ไป ไปสามคนมี
ครับ
หัวหน้าสร้างจรวดสร้างกุหลาบ
ครับ
ก็สร้างดัดเนาะไปทำงานเป็นงานอะไรเนาะที่ที่ไปทำ
ครับ เป็นงานมุงหลังคาบ้านครับ
มุงหลังคาบ้าน
ต่อ ครับต่อ
อืม
ต่อเติมออกไปครับ
ต่อเติมหลังคาบ้าน
ครับ
อันนี้ในความฝันเนาะ
ครับ
อืมต่อเติมหลังคาบ้านแล้วฝันต่ออะไรอีก
แล้วก็ได้ตัดต้นมะพร้าวต้นอะไรครับ
อืม
ก็ได้ขี่รถซาเล้งไปส่งหลวงพี่ไปกลับไปมาครับ
อ๋อ
ก็ได้ไปยืมเครื่องตัดที่วัดครับ
ยืมเครื่องตัดหญ้าเลยเครื่องเลื่อย
เครื่องตัดเลื่อยครับ
เลื่อยเลื่อยตัด
ครับเลื่อยตัด
ไป
ตัวใหญ่ครับ
อืมไปยืมยืมเครื่องตัดตัวใหญ่ที่วัด
ครับ
มาตัดมาตัดไม้
มาตัด ครับมาตัดไม้ตัดกิ่งตัดอะไรต้นมะพร้าวครับ
อืม อืม
พอดียายก็ได้ทำกิ่งไม้พร้าวขายครับ
ทำทำไม้กวาดไม้พร้าวขาย
ครับ
อ่า
ผมก็ซื้อหัวหน้าก็ซื้อครับ
ในความฝันใช่ไหม
ครับ ก็ซื้อเอาไปกวดที่บ้าน
อืม อืม
ก็ได้กวดมันก็ดีครับอ่อนกวดปัดไปมาครับ
อืมมันกับช่วยเหลือคนแก่ที่
ครับ ครับขายอันละ
ทำไม้กวาดมะพร้าวเนาะ
ห้าสิบบาท
อ๋อ
ค่ะ
อัน
ในความฝันช่างนะคะ ที่บอกว่าฝันเห็นแม่ตะเคียนทองอุไร คือได้คุยกับแม่ตะเคียนทองไหมคะ
คุยครับ
คุย
ครับ
ได้ไปจุดธูปกราบ ค่ะ ได้คุยเรื่องอะไรบ้าง
คุยเรื่องลงมาเป็นชุดสีสีแดงครับ
ชุดที่อยู่หน้าศาลนี่เป็นสีแดง
ชุดที่อยู่หน้าศาลที่เดิมครับ ก็มีน้ำแดงน้ำส้ม มีน้ำเปล่า ก็มีแป้งมีหวีมีลิปสติกครับ
ที่อยู่ในศาล
ครับ
ได้คุยอะไรกับแม่ตะเคียนคะ
ก็ได้ยืนคุยยิ้มตรงที่ศาลนั่นแหละครับ
ยังยิ้มให้
ครับ ยิ้มให้
ค่ะ
ว่าได้ที่ไปทำงานไกลที่ตรงที่ไอ้บริเวณศาลเจ้าแม่นะครับ
อืม ค่ะ ในความฝันนี้คะได้จุดธูป
ครับ
ได้ขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองไหมคะ
ขอครับผมจุดธูปเก้าดอก
ขอในความฝัน
ครับ
ขอ แล้วท่านให้ไหมคะ
ให้ครับ
ให้
ครับ
ค่ะ ปกติแล้วที่แอดติดตามคลิปของช่างกุหลาบมานะคะ งวดก่อนๆนั้น ท่านก็ให้แบบนี้
ครับ
งวดนี้ค่อนข้างมั่นใจไหม
มั่นใจครับ
เพราะว่า เอฟ ซี ติดตามอยู่
ครับ
เขาบอกเป็นตัวเลขยังไงคะ
ก็เป็นมีสองครับ
ค่ะ
แล้วก็แปด
แปด
สามครับ
สองแปดสาม
ครับ
นี่คือเป็นการบอกแล้วก็พูด หรือว่ายกไม้ยกมือบอกตัวเลข
พูดครับ
พูดบอกเลยนะ
ครับ
ค่ะ เสียงดัง
ครับ เสียงดังครับ
ค่ะ แล้วท่านบอกว่าให้ซื้อเลขนี้หรือว่าท่านพูดว่ายังไง
ซื้อให้ให้ซื้อเลขเลขนี้ครับ แม่สาวที่ต้นกระเทียนนั่นแหละครับ ใส่ชุดสีแดงครับบอก
อืม
บอกช่างกุหลาบครับบอกว่าให้ซื้อเลขสองแปดสามครับ
ค่ะ
ให้ติดตามครับ
บอกสามตัวแล้วบอกสองตัวได้ไหม
ครับ บอกสองตัวก็หกสามครับ
บอกสองตัวหกสาม
ครับ
ค่ะ แล้วแม่ตะเคียนทองได้พูดอะไรเพิ่มเติมไหม บอกว่ามั่นใจให้ไปซื้อหรือว่ายังไง
ไม่ได้พูดครับ
ไม่ได้บอกเลยเลย
ครับ แค่ว่ามั่นใจครับ
ท่านพูดเอง
ครับ
มั่นใจ
ครับ
อ่า นี่คือเลขที่เป็นความฝัน
ครับ เป็นความฝันครับ
ค่ะ ปกติจะฝันช่วงไหน
ช่วงวันวันพระครับ
วันพระที่ผ่านมา
ครับ ที่ผ่านมานี่แหละครับ
วันที่สองหรือเปล่า
ที่ที่สองครับ ใช่ครับ
วันที่สองวันพระ
ครับ
มาเข้าฝันบ่อยไหม
ก็เข้าฝันครับ เข้าบ่อยแล้วครับ
อ่างวดที่ผ่านมาไม่เข้าเลยนะช่าง
ครับ
ค่ะ วันนี้ช่างค่อนข้างมั่นใจเนาะ
ครับ มั่นใจครับ
ค่ะ ตัวเลขที่แม่ตะเคียนทองอุไร
ครับ
ค่ะ ขอให้เข้าตรงๆนะช่าง
ครับ
ค่ะ เอฟ ซี ติดตามอยู่งวดที่ผ่านมาเนี่ย เอฟ ซี ค่อนข้างจะเอ่อเชื่อในความฝันของช่างนะคะ เอสก็ไม่ได้ติดตามต่อเพราะว่าเลขไม่เข้า
ครับ
แต่งวดนี้ช่างบอกว่าฝันมาบอก คือได้จุดธูปขอ
ครับ
แล้วท่านบอกในคืนวันพระ ค่ะ อยากให้ช่างนะคะ ได้ติดตามต่อกับแม่ตะเคียนทองอุไร ให้จุดธูปขอพรนะคะ ขอให้ออกจริงๆนะ
ครับ
นะคะ เพราะว่า เอฟ ซี ติดตามอยู่นะคะ เจ็ดแปดสาม แล้วก็หกสาม
ครับ
งวดวันที่ สิบหก ตุลาคมนี้
ครับ
หกเจ็ด นะคะ ค่ะ แล้วจากขอเลขแล้วได้คุยอะไรต่อไหมคะ
ก็ไม่ได้คุยครับ ก็ได้ยกมือไหว้ที่แม่คนเทียนครับ
อ๋อพอพอแม่ตะเคียนบอกตัวเลขแล้ว
อืม
ครับ
ช่างกุหลาบก็ยกมือไหว้
ครับ
แล้วแม่ตะเคียนไปไหนต่อไหม
ก็กลับไปที่เดิมครับ
กลับไปที่เสาเข้าไปสิงสถิตตรงที่เสาแม่ตะเคียน
ครับ
ทองแรนบอก
ครับ
ครับ
ค่ะ หลังจากที่แม่ตะเคียนทองให้ตัวเลขแล้วนะคะ ให้ช่างอธิษฐานนะคะ ขอให้เลขออกตัวนี้นะ
ครับ
ค่ะก็ให้ช่างได้พูดคุยนะคะว่าที่ให้ตัวเลขนี้ถ้าออกแล้วท่านอยากได้อะไร
อืม
ท่านก็อยากได้มี
เคยถามไหมคะ
มีเครื่องสำอาง
อ๋อ
มีครีมมีลิปสติกใหม่ครับ มีแป้ง
ค่ะ
อืม
อืม
ท่านท่านเข้ามาเข้าฝันหมดท่านอยากได้
ทอง ครับ เข้าเข้าฝันครับ
อืม
อืม
ขอให้เข้าเนาะถ้าเข้าก็ก็คนคงจะซื้อพวกเครื่องสำอางสำหรับผู้หญิงมีลิปมีลิปสติกมีกระจกมีหวีให้ใหม่ขอขอ
ครับ ครับเครื่องสำอาง ครับ
อืม
ให้เลขเลขที่ช่างกุหลาบฝันแล้วมาฝาก เอฟ ซี ขอให้มันเข้าถ้ามันเข้าเดี๋ยวก็คงจะมีคนเอาไปถวายแม่ตะเคียนขอให้แม่ตะเคียนดลบันดาลให้เลขเข้าเนาะ
ครับ
ค่ะ ก็เป็นตัวเลขที่ช่างนะคะ ได้เล่าให้ เอฟ ซี ฟังนะคะ งวดวันที่หนึ่งที่ผ่าน เอ้ย วันที่สองที่ผ่านมา
ที่สองครับ
เป็นวันพระ วันพระใหญ่ด้วยนะคะ
วันพระ
ช่างก็บอกว่าลองติดตามดูแล้วกัน เพราะว่าไม่เคยบอกมานานแล้วด้วย
อืม
ครับ
พักก่อนๆนั้นไม่เคยฝันหรือเปล่า
ก็ฝันครับ ฝันตัวตัวเดิมนี่แหละครับ
แล้วก่อนนั้นนั้นฝันแล้วได้ออกไหม
ก็ผมก็มีศูนย์เจ็ดผมก็ไปซื้อศูนย์เจ็ดครับ มันก็ออกสามเจ็ดครับ
อืม อ๋อ
ครับ
อืม
ค่ะ
เป็นไปผิดครับ
<laughs> อันนั้น
แล้วก็ไปซื้อแปดหกมันออกหกสองครับ
อันนั้นเลขฝัน
อืม
อ๋อก็
มันผิดกันตั้งหลายแต้มครับ
มีตัวเดียว อ่าฮะ อ่ะ
ขอให้งวดนี้ขอให้มันเข้าเนาะ
ก็เลย ครับให้ติดตามครับ
จะได้ของไปถวายแม่ทองอะไรเนาะที่ท่านอยากได้เนาะ
ครับผม
อืม
อืม
เพราะเพราะว่ามันเก่าแล้วบางทีท่านอาจจะได้ขอถ้าเข้าก็
ครับ
ก็สิ่งของที่ท่านอยากได้ก็คงจะได้อยู่แล้วแหละของ
ครับ แล้วชูอันนี้ไหมครับ
ชูค่ะตัวเลขค่ะ
อืมเลขตัวไหนเนาะขอดูเดี๋ยว
ตัวเลขไง
นี่ครับ
อืม
เดี๋ยวนะสักครู่
เลขช่างกุหลาบ
ครับ
เลขช่างกุหลาบแคปหน้าจอไว้
สอง
อืมแคปหน้า
เลยนะ
แปด
จอ
เอฟซี
สามครับ
สองแปดสาม
สองแปดสามสามตัวแล้วก็หกสาม
หกสาม เก้าสามก็ได้นะ
อืม
ครับ
ค่ะ แต่เล่นสองตัวก็ได้สองสามแปดสาม
ครับ
อืม
ค่ะ ก็เป็นเลขที่น่าสนใจนะคะสำหรับงวดนี้
งวดที่สิบหก
เอฟ ซี นะคะก็
ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะ
ครับ
อืม
เอาไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ความฝันเราก็ไม่แน่ใจว่านะคะงวดนี้ท่านจะให้ตรงๆหรือเปล่า แต่ก็ให้ เอฟ ซี ได้ดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ
เป็นแนวทางเนาะ
งวดสิบ หก ตุลาคมนี้
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่างกุหลาบมีแนวทางให้ เอฟ ซี คนมีฝัน ขอบคุณมากนะคะ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ